สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 10 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ในขณะที่กำปั้นของถังอูหลินปะทะหวังจินชือ ความรู้สึกแปลกๆภายในหัวใจของกูเย่ก็เพิ่มมากขึ้น ในอีกด้านหนึ่งเสียเซี่ยและเว่ยเสี่ยวเฟิงยังคงปะทะกันอย่างดุเดือด เมื่อต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากการโจมตีของเสียเซี่ย วงแหวนวิญญาณดวงแรกของเว่ยเสี่ยวเฟิงสว่างขึ้น ในขณะที่เขาใช้ทักษะวิญญาณแรกของเขา ทันใดนั้น ร่างของเขาก็กลายเป็นภาพลวงตา เมื่อมีชุดของภูตผีปีศาจปรากฏอยู่ข้างหลังเขา ภาพหลอนเหล่านี้ดูไม่จริง ขณะที่พวกมันหมุนรอบตัวเขา และเขาก็รวมตัวอยู่ท่ามกลางพวกมัน ทำให้ยากสำหรับผู้อื่นที่จะระบุตัวตนที่แท้จริงได้ สำหรับวิญญาณยุทธการต่อสู้งูเขียวเงา ทักษะวิญญาณแรกของเว่ยเสี่ยวเฟิง คือเงาสีเขียวแยกร่าง จิตวิญญาณของเว่ยเสี่ยวเฟิง และวิญญาณยุทธการต่อสู้สนับสนุนความทรนงของเขา ด้วยความสามารถที่เข้ากันได้อย่างสุดขั้ว ทักษะวิญญาณที่เขาได้รับจึงมีระดับที่สูงกว่าที่วิญญาจารย์คนอื่นๆจะได้รับ แม้ว่าทักษะเงาสีเขียวแยกร่างเหล่านี้เป็นเพียงร่างที่แยกออกมา แต่พวกมันเกือบจะเหมือนกับร่างจริง และมีบรรยากาศลวงตาสำหรับพวกมัน เท้าของเว่ยเสี่ยวเฟิงก้าวออกไปอย่างเงียบๆ คดเคี้ยวเกี่ยวกับขาของเสียเซี่ย เสียเซี่ย สามารถแยกแยะระหว่างภูตผีปีศาจกับร่างกายที่แท้จริงได้หรือไม่ แน่นอนว่าปัจจุบันเขาไม่สามารถทำได้ แต่เขาก็ยังพอมีหนทาง ปู่จางคงสอนเขาว่า หากเขาเจอคู่ต่อสู้ที่มีความสามารถที่เขาไม่สามารถวิเคราะห์ได้ วิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับพวกเขา คือแสดงความสามารถของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่ ด้วยการใช้ความสามารถที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาเสียเซี่ย จะสามารถฝ่าฟันไปได้ ดังนั้น เสียเซี่ยได้เปิดใช้งานวงแหวนวิญญาณวงแรกของเขาทำให้ทักษะเงาสีเขียวแยกร่างสว่างอยู่คู่หนึ่ง เนื่องจากมีดาบสีทองเปล่งประกายออกมา ทำไมข้าถึงจะต้องสนใจว่าเจ้ามีปีศาจกี่ตัว โจมตีครั้งเดียวก็รู้ว่าอันไหนจริงหรืออันไหนปลอม หลังจากไปถึงอันดับ 20 พลังวิญญาณของเสียเซี่ยได้ไปถึงอีกอาณาจักรหนึ่งทำให้พลังของดาบมังกรแสงของเขาเติบโตขึ้นอย่างมาก ดาบสีทองเปรียบเสมือนพระจันทร์เสี้ยวที่ฟันออกไป ได้ยินเสียงโหยหวนเป็นชุดในขณะที่คมดาบฟันฝ่าลม เว่ยเสี่ยวเฟิงตกใจ เขารีบดึงเท้ากลับและกระโดดด้วยความพยายามที่จะหลบเลี่ยงการโจมตีของเสียเซี่ย แต่ปีศาจที่ถูกทำลายก็ยังคงถูกทำลายด้วยภูตผีปีศาจเมื่อเว่ยเสี่ยวเฟิงกระโจนหนีภูตผีปีศาจก็ตามมาข้างหลังเขาในขณะนั้นเว่ยเสี่ยวเฟิงถูกเปิดเผยเสียเซี่ยใช้เท้าของเขาเพื่อพุ่งขึ้นอย่างแรง โยกดาบมังกรแสงของเขาขึ้นในขณะที่ร่างกายของเขาหมุนมุ่งตรงไปที่เว่ยเสี่ยวเฟิง ทักษะเงาสีเขียวแยกร่างของเว่ยเสี่ยวเฟิงช่วยกันในความพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะป้องกันเสียเซี่ยแต่ร่างแยกเหล่านี้มีความแข็งแกร่งแค่เพียง 10% ของเว่ยเสี่ยวเฟิงเมื่อใดก็ตามที่ดาบมังกรแสงของเสียเซี่ยผ่านไป ร่างทีละร่างก็ถูกบดขยี้เขาได้ทำลายทักษะวิญญาณของเว่ยเสี่ยวเฟิง ผู้ชมจากห้องที่หนึ่งต่างก็ตะลึงงันเว่ยเสี่ยวเฟิงถูกโจมตีแบบนี้จริงๆงั้นเหรอ ร่างแยกของเขาถูกทำลายล้างด้วยวิธีเดรัจฉานอย่างนั้นหรือมีเพียงเย่หญิงหรูเท่านั้นที่สามารถระบุปัญหาได้ วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเสียเซี่ยนั้นผิดปกติเมื่อมองแวบแรกดูเหมือนว่าจะเป็นเพียงกิจแต่มันคมกว่ากิจมากและมีรัศมีโดยกำเนิดของมันเองซึ่งกดดันเว่ยเสี่ยวเฟิงความมั่นใจตามปกติของเว่ยเสี่ยวเฟิงถูกระงับและความแข็งแกร่งของเขาไม่สามารถแสดงได้เลย เถาวัลย์สีน้ำเงินหนึ่งเส้นพุ่งออกมาจากพื้นเพื่อมัดหวังจินชือในบางช่วงเวลาค้อนโลหะคู่หนึ่งก็ปรากฏขึ้นในมือของถังอูหลินเพื่อที่จะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่มีพลังเช่นนี้เขาไม่สามารถยับยั้งได้ในครั้งนี้ค้อนที่เขานำออกมานั้นคือค้อนโลหะสวรรค์พันกันขัดเงาของเขา เขาสามารถบอกได้จากการปะทะกันครั้งก่อนว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของหวังจินซือมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระดูกของเขา ข้าไม่สนว่าเจ้าจะมีวิญญาณยุทธการต่อสู้แบบไหนถ้าข้าสามารถตีขึ้นรูปโลหะที่ไม่ธรรมดาได้แล้วทำไมข้าจะทุบกระดูกของเจ้าไม่ได้ล่ะ หวังจินซือโกรธเคืองกับการสูญเสียที่เขาเพิ่งได้รับจากการปะทะใต้เท้าของเขาวงแหวนวิญญาณวงแรกเริ่มส่องแสงและการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดได้ครอบงำร่างกายของเขา แขนขวาทั้งหมดของเขาขยายออกอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งมือของเขาในขณะที่นิ้วทั้งห้าของเขาล้อมรวมกันเป็นสี่นิ้วที่หนามากเล็บของเขากลายเป็นสีดำสนิทแขนอันมหึมาของเขาตอนนี้ให้ความรู้สึกกดขี่ข่มเหงการเปลี่ยนแปลงของเขาเสร็จสมบูรณ์เขาพุ่งตรงไปที่ถังอูหลินหวังจินชือไม่ได้กังวลกับย่านเงินครามของถังอูหลินแม้ว่าเถาวัลย์สีน้ำเงินจะบิดรอบร่างของหวังจินชือเพื่อผูกมัดเขาแต่ในวินาทีต่อมาก็มีฉากแปลกๆเกิดขึ้นเถาวัลย์หลุดออกมาเองเมื่อร่างของหวังจินชือกลายเป็นภาพลวงตาในบางช่วงเวลาหวังจินชือได้เปิดใช้งานทักษะวิญญาณที่สองของเขา วงแหวนวิญญาณที่สอดคล้องกันส่องแสงอยู่ใต้เท้าของเขา เขาใช้ทักษะวิญญาณของเขาอย่างต่อเนื่องอย่างรวดเร็ว จางหยางซือเปิดเผยรอยยิ้มเมื่อหวังจินชือใช้ทักษะวิญญาณที่สองของเขา แม้ว่าจะเป็นเขาแต่ก็เป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะเอาชนะหวังจินชือ ต้องรู้ว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของหวังจินชือเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทความมืดระดับหนึ่ง มันคือราชามังกรกระดูก วิญญาณยุทธการต่อสู้ของหวังจินชือนั้นเหนือกว่าเว่ยเสี่ยวเฟิงในทุกด้าน ทักษะวิญญาณที่หนึ่งเรียกว่ากรงเล็บมังกรกระดูก ทักษะวิญญาณที่สองเรียกว่าการแปลงร่างจิตวิญญาณกระดูก การแปลงร่างจิตวิญญาณกระดูกของหวังจินชือสามารถเปลี่ยนส่วนหนึ่งของร่างกายของเขาให้ไม่มีรูปร่างได้ แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะกินเวลาเพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่เขาก็ไม่มีภูมิคุ้มกันต่อทุกสิ่งในช่วงเวลานั้น โดยธรรมชาติด้วยการฝึกฝนในปัจจุบันของเขา เขาสามารถเปลี่ยนร่างกายของเขาได้เพียง1 ใน 4เท่านั้น ภายใต้การควบคุมอย่างพิถีพิถันของเขา ส่วนที่ไม่มีรูปร่างคือส่วนที่ย่าเงินครามมัดไว้ได้อย่างแม่นยำ แม้ว่าเขาจะโกรธ แต่หวังจินชือก็ใจเย็นมาก จางหยางชือบอกพวกเขาก่อนการต่อสู้ว่า พวกเขาไม่สามารถดูถูกห้องที่5ได้ ตามธรรมชาติแล้วเป็นเพราะห้องขยะที่ถูกกล่าวหา มีความแข็งแกร่งที่จะเอาชนะ3ห้องติดต่อกัน เป็นผลให้แผนการต่อสู้ของพวกเขา คือการให้เว่ยเสี่ยวเฟิงเข้าร่วมการต่อสู้ในระยะประชิด ขณะที่หวังจินชือทำทุกอย่างเพื่อจัดการอีก2คน จางหยางชือเป็นคนคอยเก็บกวาด ท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่แค่เพื่อเอาชนะคนที่อยู่ในห้องที่5เท่านั้น เป้าหมายของพวกมันสูงกว่านั้นมาก พวกมันได้ตัดสินใจที่จะซ่อนความสามารถของหยางจางซือในการต่อสู้ครั้งนี้ ไม่ต้องสงสัยว่าหยางจางซือเป็นแกนหลักของทีมของพวกมัน กรงเล็บมังกรกระดูกขนาดมหึมาอยู่ตรงกลางหน้าถังอูรินแล้ว กางกรงเล็บออกกว้างเพื่อคว้าตัวเขาไว้ ความมืดเป็นพิษมาจากกรงเล็บมังกรกระดูก มันมีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษในขณะที่มันทำให้กระดูกของหวังจิงชือแข็งแกร่งขึ้น10เท่า และความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นมากกว่า5เท่า นอกจากนี้ผลการขยายพลังจะยิ่งใหญ่ขึ้น เมื่อเขาฝึกฝนต่อไปวันหนึ่ง ถ้าเขาสามารถบรรลุวงแหวน7วง และไปถึงระดับกายแท้วิญญาณยุทธ เขาจะสามารถแปลงร่างเป็นราชามังกรกระดูก และเผยให้เห็นร่างที่แท้จริงของมัน แม้แต่วิญญาณยุทธการต่อสู้ของหยางจางซือ ก็ค่อนข้างด้อยกว่าของหวังจินชือ อาจารย์เย่ยิงรูบอกพวกเขาก่อนหน้านี้ว่า หากพวกเขาสามารถฝึกฝนให้เป็นมหาปราชญ์วิญญาณ7วงแหวน ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่ของพวกเขาก็คือ หวังจินชือ ที่วงแหวน2วงแม้ว่าหวังจินชือจะทำได้เพียงกรงเล็บเดียวเท่านั้น แต่เขาก็มั่นใจในโอกาสในการชนะ แม้ว่าเขาจะสามารถเผชิญหน้ากับอัคราจารย์วิญญาณ3วงแหวน เขาก็ยังมั่นใจ อูหลินระวัง กูเย่เคลื่อนไหวในพริบตา พาตัวเองออกจากหลังถังอูหลิน เมื่อแสงพุ่งออกมาจากร่างกายของเธอ ไม่เป็นไร เจ้ายังมีค่า รัศมีที่แปลกประหลาดปรากฏขึ้นภายในดวงตาของถังอูหลิน และรุนแรงขึ้นเมื่อเขายกแขนขวาขึ้น เขาไม่ได้พยายามหลบกรงเล็บมังกรกระดูกขนาดยักษ์ และเขาไม่ได้ใช้ย่าเงินครามเพื่อปัดเป่ามันอันที่จริง ขอในมือขวาของเขาก็หายไปเช่นกัน ในดวงตาของเขามีแสงสีทองวูบวาบ เขาขดมือขวาของเขาให้เป็นหมัดและชกตรงกลางกรงเล็บมังกรกระดูกข้างๆเขากูเย่ ก็ได้ยินเสียงดังต่อเนื่องมาจากกระดูกของถังโอเรน ขณะที่รัศมีที่น่าอัศจรรย์ก็ระเบิดออกมาจากร่างกายของถังโอเรน รัศมีนี้ปรากฏขึ้นเพียงเสี้ยววินาที โดยมีเพียงสองคนบนเวทีการแข่งขันที่ทำปฏิกิริยากับมัน ตอนที่เสียเซี่ยกำลังไล่ตามเว่ยเสี่ยวเฟิง ร่างกายของเขาเฉยชา ในขณะที่เขารู้สึกถึงความรู้สึกหวาดกลัว อย่างรุนแรงจากก้นบึ้งของหัวใจ ไม่เพียงแต่ทำให้เขาช้าลงเท่านั้น แต่ยังทำให้เขาตัวสั่นเมื่อพลังวิญญาณของเขาไม่เสถียร อีกคนที่มีปฏิกิริยาตอบสนองคือ หวังจินชือ คู่ต่อสู้ของถังอูเหริน แม้ว่าเสียเซี่ยจะตอบสนองต่อรัศมีของถังอูเหริน แต่ถังอูเหรินไม่ได้มุ่งไปที่เขาดังนั้น ความรู้สึกที่เรียกภายในหวังจินชือนั้น แข็งแกร่งกว่ามาก ในเสี้ยววินาทีนั้นหวังจินชือไม่ได้มองคู่ต่อสู้ของเขาเป็นคนอีกต่อไป แต่เขากลับมองว่าถังอูเหรินเป็นสัตว์ดุร้าย พลังของเขาซึ่งเกิดจากเลือดภายในของเขากลายเป็นพลังจำกัดในทันที พลังมหาศาลของเขาทำให้ตัวสั่นอย่างรุนแรง ในขณะที่กรงเล็บของเขาช้าลง หลังจากนั้นเขาทำได้เพียงจ้องมองอย่างว่างเปล่าเมื่อถังอูหลินยื่นแขนขวาของเขา ถังอูหลินคว้าหนึ่งในจำนวนของกรงเล็บมังกรกระดูกจากนั้นใช้กำลังมหาศาลเพื่อโยนเขา เป็นไปได้อย่างไร ในช่วงเวลาที่หวังจินชือถูกโยนทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนบนเวทีหรือผู้ชม และอาจารย์นอกเวที ทุกคนต่างก็ตกตะลึงในฉากนี้ หลงเหิงชูเพิ่งเตรียมที่จะเข้าไปแทรกแซงและปิดกั้นหวังจินชือ โดยกลัวว่ามังกรกระดูกจะทำร้ายถังอูเหรินอย่างร้ายแรง อันที่จริงเขารีบเร่งที่จะเข้าไปแทรกแซง เมื่อสถานการณ์พลิกผันอย่างรุนแรง กรงเล็บมังกรกระดูกของหวังจินชือได้ชะลอตัวลงด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถอย่างรู้ได้ และหลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นกระสุนปืนใหญ่ของมนุษย์ มีเพียงกูเย่ซึ่งอยู่เคียงข้างถังอูรินเท่านั้น ที่ได้เห็นมือของเขาเป็นสีทองในขณะที่เขาโยนหวังจินชือ เมื่อเห็นเช่นนี้ดวงตาของเธอก็ค่อนข้างตะลึง รัศมีและพลังนั้นมันคล้ายกับ ในดวงตาที่สวยงามของเธอ ภายในใจของเธอมีคำถามเดียวกันกับหลายคนที่ถามเข้ามา มันเป็นไปได้อย่างไร แต่มีความแตกต่างระหว่างเป็นไปได้อย่างไรกับของคนอื่นๆ มีเสียงดังเกิดขึ้นหวังจินชือ ตกอยู่ในความยุ่งเหยิงในระยะไกล แม้จะอยู่ในความระสำระสาย แต่เขาก็ไม่รู้สึกตัวสั่นอีกต่อไป เว่ยเสี่ยวเฟิงเป็นคนที่โชคดีที่สุด เขาไม่สามารถใช้ทักษะวิญญาณที่สองของเขาได้ทันเวลา ในขณะที่เสียเซี่ยเข้ามาใกล้ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเสียเซี่ยจึงช้าลงสิ่งนี้ทำให้เขามีโอกาสรักษาระยะห่างระหว่างพวกเขาอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เขาพุ่งเข้าหาจางหยางชือ ถังอูหลินกำหมัดการแสดงออกของเขาเปล่งประกายด้วยความสุข มีโอกาสจริงๆ เขาขว้างค้อนในมือซ้ายตรงไปที่จางหยางชือ โดยไม่หยุดนิ่ง โดยมีย่านเงินครามที่เชื่อมต่อกับด้ามจับของมัน ค่อยๆลากตามหลังมันอย่างเงียบๆ เมื่อมันพุ่งไปทางจางหยางชือ ค้อนก็ส่งเสียงนกหวีดที่เจาะหู มันอยู่ตรงหน้าเขาในชั่วพริบตา ในขณะนั้นไฟสีเขียวที่ดูไม่ค่อยดีก็ปรากฏขึ้นที่ด้านข้างของจางหยางชือ เขารู้สึกว่าร่างกายของเขาตึงเครียด ในขณะที่เขาไม่สามารถขยับได้ แม้แต่นิ้วเดียวอีกต่อไป กูเย่ใช้การควบคุมของเธอเหนือธาตุลม เพื่อผูกมัดจางหยางซือ การผูกมัดของเธอและการโจมตีด้วยค้อนของถังอูเหรินเกิดขึ้นในการต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบ ดูเหมือนว่าค้อนที่หนักกว่า100 กิโลกรัมจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ถังอูเหรินจับเถาวัลย์ย่านเงินครามที่เชื่อมต่ออยู่ ถ้าจางหยางซือไม่สามารถทำอะไรเพื่อต่อต้านได้จริงๆแล้ว เขาจะหยุดค้อนในวินาทีสุดท้าย เพราะว่านี่เป็นเพียงการแข่งขันเท่านั้น ร่องรอยของความตกใจส่องประกายผ่านดวงตาของจางหยางซือ แต่ไม่มีร่องรอยของความตื่นตระหนกเลย วงแหวนวิญญาณสองวงสว่างขึ้นใต้เท้าของเขาและในทันที เสียงร้องของนกอินทรีก็ออกมาจากปากของเขาด้วยการสั่นของร่างกาย ดูเหมือนว่าเขาจะเอาชนะธาตุลมที่ดักจับเขาทำให้เขาสามารถใช้ขั้นตอนเดียวที่จำเป็นในการหลบเลี่ยงค้อนของถังอูหลิน หลังจากปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา เงาก็บินออกมาจากด้านหลังของเขา ในขณะที่ปีกสีดำคู่หนึ่งปรากฏขึ้นจากด้านหลังของเขา วิญญาณยุทธการต่อสู้แบบบินได้งั้นเหรอ จางหยางชือกระพือปีกและบินขึ้นไปบนท้องฟ้า สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ ร่างกายของเขาตอนนี้เป็นสีดำสนิท และมีดวงตาเป็นนกอินทรีสีม่วง รูปร่างของนกอินทรีนั้นไม่ใหญ่เกินไป แต่ดวงตาของมันก็เฉียบแหลมและแข็งแกร่งเป็นพิเศษ แทนที่จะโจมตีถังอูหลินในทันทีจางหยางซือใช้ความเร็วในการบินของเขาซึ่งเหนือกว่าความเร็วของเสียเซี่ย เพื่อไปถึงฝั่งเว่ยเสี่ยวเฟิงในพริบตา วงแหวนวิญญาณวงแรกของเขาสว่างขึ้น กระตุ้นปีกของเขาให้ยาวขึ้น10 เมตรในทันใด และกลายเป็นสีดำที่ลึกยิ่งกว่าเดิม เขาห่อหุ้มเว่ยเสี่ยวฟังและเสียเซี่ยด้วยปีกขนาดใหญ่ของเขา สิ่งนี้คือ เมื่อเห็นวิญญาณยุทธการต่อสู้แบบบินได้สิ่งแรกที่พวกเขาจะนึกถึง คือวิญญาจารย์ประเภทว่องไว แต่ทว่าจางหยางซือได้ใช้ทักษะวิญญาณประเภทควบคุม เป็นไปได้ไหมว่าเขาเป็นวิญญาณประเภทควบคุม ในขณะนี้หวังจิงชือลุกขึ้น หลังจากออกจากบริเวณใกล้เคียงของถังโอเรน ความรู้สึกกลัวและความกลัวนั้นหายไปภายในใจของเขา แม้ว่าพวกเขาจะพบความลึกลับที่ยังรู้ได้ในตอนนี้ แต่เขาก็ยังรู้จักหยางจางซือมาตั้งแต่เด็ก ด้วยเหตุนี้จึงรู้ว่าเขาควรจะวิ่งไปยังพื้นที่แห่งความมืดทันที สิ่งนี้ดูท่าไม่ดีเสียเสี้ย ถังโอเรนตะโกนไปที่เสียเสี้ย เท้าของเขาทำรอยเว้าลงบนพื้น ขณะที่เขาพุ่งตรงไปที่พื้นที่สีดำนั้นอย่างบ้าคลั่ง ระหว่างทาง เขาหยิบค้อนขึ้นมาและเริ่มกางหญ้าเงินครามอย่างเต็มกำลัง เคลื่อนมันให้ครอบคลุมพื้นที่นั้น แสงสีเขียวปรากฏขึ้นใต้เท้าของเขา ทำให้ทั้งร่างกายของเขาสว่างขึ้น ความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ในขณะนั้นแสงสีทองเริ่มส่องแสงเหนือมวลสีดำนั้น ภายใต้แสงสีทองนั้นพื้นที่แห่งความมืดก็สลายไป เผยให้เห็นร่างสีร่างข้างใน ธาตุแสงงั้นเหรอ นอกเวที เย่หญิงหรูตกใจอีกครั้งแม้แต่เซียเซียที่มีวงแหวนวิญญาณสองวงก็ไม่อาจทำให้เธอตกใจถึงขนาดนี้ วิญญาณยุทธการต่อสู้ของหญิงสาวห้องห้าคนนี้คืออะไร ตั้งแต่เริ่มการแข่งขัน เธอได้ใช้ธาตุลม ธาตุไฟ และธาตุแสง เธอสามารถควบคุมสามธาตุได้อย่างไร นี่เป็นเพียงสิ่งที่นึกไม่ถึง ทั้งที่มันก็เปล่าประโยชน์เมื่อเสียเซี่ยถูกปิดล้อมโดยสามคน เขาจะอดทนได้อย่างไร แต่ทว่าสิ่งที่น่าประหลาดใจอย่างแท้จริงก็คือ แม้ว่าพวกเขาจะรวมตัวกัน จางหยางซือ หวังจินซือ และเว่ยเสี่ยวเฟิงก็ไม่สามารถจัดการเสียเซี่ยได้ ในช่วงเวลาสั้นๆ ลูกบอลแสงสีทองที่ส่องเหนือมวลแห่งความมืด ก็ระเบิดและเริ่มหมุน ท่ามกลางความโกลาหลของแสงที่โหมกระหน่ำ ได้ยินเสียงการปะทะกันเป็นชุด ทักษะวิญญาณที่สองของเสียเซี่ย พายุมังกรแสงถูกต้อง นี่เป็นทักษะวิญญาณที่ทรงพลังที่เสียเซี่ย ได้รับหลังจากที่เขาฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ ด้วยร่างกายของเขาเป็นแกน เขาจะหมุนอย่างรวดเร็วในขณะที่ถือกิจมังกรแสง หมุนขอบของกิจของเขาให้กลายเป็นลมพายุรุนแรง ที่หมุนวนและฟันไปรอบๆตัวเขา นี่เป็นทักษะที่ครอบคลุมทั้งการโจมตีและการป้องกัน เพียงอาศัยทักษะวิญญาณอันทรงพลังนี้เท่านั้น ที่เขาสามารถทนต่อการถูกโจมตีจากทุกด้าน ทางโอรินมาถึงแล้ว เขาชกด้วยมือขวาของเขาอีกครั้ง เช่นเดียวกับก่อนหน้านี้ มีเพียงเสียเซี่ยและหวังจินชือเท่านั้น ที่ตอบสนองต่อการชกของเขา พายุมังกรแสงของเสียเซี่ยหยุดลงชั่วขณะในขณะที่หวังจินชือไม่สามารถรับแรงกดดันได้เลยร่างกายของเขาก็แข็งกระด้างย่าเงินครามทีละเส้นเข้ามาในพื้นที่มุ่งหน้าออกไปเพื่อมัดคู่ต่อสู้ทั้งสามของพวกเขาในเวลาเดียวกันขอในมือซ้ายของถังโอรินก็ทุบไปที่หวังจินชืออย่างดุเดือด จางหยางซือเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วแต่ด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งของหวังจินชือทำให้ถังโอรินต่อสู้ได้ง่ายขึ้น ไฟสีเขียวพันรอบเอวของหวังจินชือและในเวลาต่อมาเงาทั้งสามก็ถอยกลับมารวมกัน เงาดำช่วยเปิดระยะห่างระหว่างพวกเขา เป็นเว่ยเสี่ยวเฟิงที่คว้าหวังจินชือขาขวาของเขาดูเหมือนไม่มีกระดูกในขณะที่มันยังคงงอในมุมที่เป็นไปไม่ได้ ทั้งสามคนถอยกลับในขณะที่เสียเซี่ยหยุดทักษะวิญญาณของเขารวมกลุ่มจัดเรียงใหม่กับถังโอรินและกูเย่การต่อสู้กลับไปที่เป็น3-3ดีดีมากใบหน้าของจางหยางซือเต็มไปด้วยความตื่นเต้นแต่ความต้องการในการต่อสู้และความมั่นใจของเขามีความสำคัญเหนือกว่าเสียเซี่ยกำลังหายใจไม่ออกข้างถังโอรินเขาแอบชำเลืองมองเพื่อนร่วมทีมเขาเขาไม่รู้ว่าทำไม แต่ตั้งแต่ต้นเขารู้สึกถึงรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวที่มาจากถังโอริน เจ้าสบายดีไหมถังโอรินกระซิบเสียเซี่ยส่ายหัวข้าได้ใช้พลังวิญญาณไปบ้างแล้วแต่ก็ยังอดทนได้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ